นนกุล ลั่นแคปชั่นเด็ด หลังแอฟทักษอรโผล่คอมเมนต์หวง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ของวงการบันเทิง ที่แฟนๆต่างจับสถานะความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่พระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์ได้ออกมายอมรับแมนๆว่าคุยกับนางเอกสาวแอฟทักษอรอยู่จริง และกำลังเดินหน้าจีบอยู่ด้วยทำเอาคนบันเทิง รวมถึงแฟนๆที่เชียร์คู่นี้ ถึงกับเฮลั่น และแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันอย่างมากมาย แม้ว่าทางฝั่งของแอฟนั้น จะยังไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็ตาม แต่ทั้งคู่ก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักคอมเมนต์กันไปมาให้แฟนๆ ได้เขินตัวม้วนหน้าไทม์ไลน์กันอยู่บ่อยๆอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้นนกุลนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพถอดเสื้อโชว์ซิกแพคฉ่ำๆจนแฟนคลับใจละลายกันทั่วหน้า เพราะนานๆนนกุลจะได้ออกมาโชว์ความปังนี้ให้คนในโซเชียลได้เห็น พร้อมระบุแคปชั่นว่าในที่สุดก็เริ่มหวนคืนทีละนิด Finally it's starting to come back ทำเอาแฟนๆ แห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย แต่คอมเมนต์ทีเด็ดก็คงเป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คือแอฟนั่นเอง ที่ได้เข้ามาคอมเมนต์อีโมจิมองบน ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาตอบกลับแซวๆว่า มีคนหึงค่ะ ไม่ไลค์ด้วยนะคะ เพราะไม้เรียวในมือ